สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะหามื้อนี้นะคะบ่มีหยังหลายพี่น้องนะคะ ได้ยินข่าวเนาะพี่น้องเบิ่งข่าวจากทีวีนะคะบ่ว่าสิจากช่องช่องทางนะคะสื่อต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังดังแห้งค่ะพี่น้องคะถ้ำลำไยนะคะ วัดพระอาจารย์สายเขมรนะคะ แตกสิบแปดล้านนะคะเนาะไปฟังนะคะ จากปากพระอาจารย์ที่ไปที่มาของเพิ่นนะคะ เป็นจังใดเพิ่นคือได้ไปโศกไปหมานนะคะอยู่ที่ถ้ำลำไยนะคะเนาะไปติดตามนะคะ รับชมนะคะ ฟังจากปากพระอาจารย์เลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
เออเอาสาธุเนี่ยนะคือโทรมาเด้อกันเนี่ย
โอ้ยเบิ่งข่าวแล้วพระอาจารย์
ฮะ
เบิ่งข่าวแล้วว่า
อ่า
ลำไยแตกสิบแปดล้านค่ะ เบิ่งข่าวหัวตะเบิ่งข่าวแล้วไหมค่ะพระอาจารย์
เนี่ย
ค่ะ ก็เลยโทษด่วน
สิบแปดล้านมาจากไหนอีกบ่เดี๋ยวอยู่ในข่าวเพิ่นติ
แม่นค่ะ
อ๋อเฮ้ยคันเพิ่นว่าแตกมันก็สิบ่แตกอีหลีบ่เออจังไดเพิ่นสิตัวกันอยู่บ่นะ
ค่ะ โอ้ยออก
ตัวตัวจังได้
ออกโทรทัศน์ป่านน่ะเนาะพระอาจารย์
เพิ่นออกฮอดโทรทัศน์เนาะ
เออเอาเอาสาธุอนุโมทนาบุญนำเพิ่นทุกคนถือเนาะ
ป๊าดสิบแปด
ค่ะ
เออ
ล้านว่านี่แหม
เป็นจังไดล่ะค่ะพระอาจารย์ที่ไปที่มาของเพิ่นพระอาจารย์
เออ โอ้ยก็จักสิว่าจังไดเนาะเพิ่นก็มานี่ล่ะเพิ่นก็มาหานี่ล่ะเพิ่นก็มาก้มกราบปั๊บๆอยู่นี่ล่ะใกล้ๆเฮานี่ล่ะ รอแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็มาก้มกราบปั๊บๆอยู่นี่แหละเพิ่นก็ว่าอาจารย์เอ้ยผมมีโชคมีลาภนำหมู่แหน่ว่าซั่นว่า ก็จักเพิ่นไปได้มาแต่ไสบุ อันเบอร์เบอร์เบอร์ก็บ่รู้จักนำเพิ่นดอก
ครับ
อืม แต่ผมบ่ได้มาใส่เพิ่นก็มาก้มกราบกันผมถือรางวัลที่หนึ่งผมสิมาถวายล้านหนึ่งเลยได้ยินเราเว้าอยู่
โอ้
เออคันเจ้าอยากถือรางวัลที่หนึ่งเจ้า
ค่ะ
คันเจ้าอยากถือเจ้าขึ้นไปกราบพระประธานใหญ่เด้อสิเราว่า
โอ้พระประธานใหญ่สามองค์ที่บ่มีศาลานั่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นเพิ่นลงมาพี่แล้วก็เลยเพิ่น ก็เลยขึ้นไปกราบอยู่เทิงพุ่นอธิษฐาน
ครับ
เออเราเว้าอยู่อ่า ปู่เอ้ยว่าซั่นคันผมถืออยู่เนี่ย ผมสิถวายได้ล้านหนึ่งคันยินเราเว้านะ
ค่ะ
ครับ
ก็บ่ทันได้รู้ได้เชื่อหยังเลยก็เลยว่าก็ก็เว้านี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ตามตามตามแต่เลขออกก็รู้จักแล้วล่ะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
แต่แต่รัฐบาลก็รู้จักแล้วว่าถูก
ข่าวแล้ว ว่า เพิ่นคือหมาคักแท้ว่าซั่นใช่ไหมค่ะ เห็นพระพุทธรูปสามองค์ เอ้าถ้ำลำไยของอันพระอาจารย์วัดป่าสายเขมรตัวนี่ว่าซั่นก็เลยโทรสอบถามเบิ่งแหมค่ะ
สิบ
เออก็นั่นล่ะตามข่าวเพิ่นนั่นล่ะ
ล้าน สิบแปดล้านป๊าดสิบแปดล้านทุก เพิ่นเฮ็ดบุญอีหยังเนาะ
เออ
เด้วะ
เออบุญเพิ่นอานิสงส์เพิ่นอานิสงส์เพิ่น
ค่ะ โอ้ยบาด
อานิสงส์เพิ่นเกิด มันมีผู้เอาหมากไม้หมากหยังมาเลี้ยงเพราะว่าง่ายหมากไม้ไปเอาอย่างก็เลยเปิดพุ่มเปิดหยังเปิดนี่หลายๆอย่าง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าขนาดเอามาเลี้ยงแล้วเอามาเลี้ยงตัวเนี้ยมันขึ้นมาองค์พระพุทธรูปสามองค์มันองค์ว่ามันเปิดสปอตไลท์
โอ
อ้ื
ค่ะ
ม
องค์ปานเปิดสปอตไลท์ปู่ก็เลยมันบ่ได้ว่าเอาดอกหวยนั่นน่ะ
ค่ะ
แต่ปู่พระอาจารย์ก็เลยว่าเอ้ากระสันคันมันสิองค์ที่แห้งดีก็เลยสั่งรถไถมาดันดินไว้ดันไว้แต่ก่อนหน้านั้นล่ะเราฮู้จักฮู้อยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เห็นพระอาจารย์ไว้ก่อน
ปู่ฮู้อยู่ มันสิบ่มีเงิน
อยู่ค่ะ
ปู่ว่ามันสิบ่มีเงินจอดรถปู่ว่าอยู่
อืม
ก็เลยรถไถเอารถไถเพิ่นมาดันเลยรถไถเพิ่นก็บ่เอาปัจจัยนำดอก
ค่ะ
รถไถเขาเจ้าแล่นมาสิบกิโลเขาเจ้าแล่นมาดันไว้
อืม ค่ะ
เห็นบ่ดันดินไว้ชุ่มเทิงๆก็ดันไว้ข้างล่างก็ดันไว้หม้องอยู่กุฏินี่ก็ดันดันไว้เบิดหนถนนหนทางแต่งไว้เรียบร้อยว่าจะ
แต่งแห่งว่าแต่งรู้เหตุการณ์สิว่ารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็สิว่าแม่นอยู่เนาะพระอาจารย์เนาะ
ก็เอาแน่นอนบ่ได้ซุมื้อนะ
แม่น
<laughs>
ปู
โอ้ย
ปูก็บอกแล้วก็เอาอย่าไปไป
ก็สิมีหม้องจอดรถจอดลาหลายแล้วเนาะบ้านปู่เนาะ
เออก็จังว่าก็จังว่าเตรียมหม้องจอดรถไว้เขาเจ้าหั่นล่ะก็ได้เฮ็ดไว้ก่อนแล้วล่วงหน้าไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นได้เลขกันที่ไปที่มาก็จักจังไดก็บ่รู้จักนำเพิ่นดอก
ค่ะบ่ฮู้บ่ฮู้
เออคือเพิ่นไปบนบานศีลเก่า
ได้ แนวทางมาแต่ไสแต่ว่าเพิ่นได้มาบนอยู่หั้นว่าเพิ่นสิมาถวายแม่นบ่ค่ะ
เออ เออเพิ่นเออเพิ่นก็มาก้มกราบนี่แหละกราบปู่อยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่เขมรนี่ล่ะเพิ่นมาก้มกราบปั๊บเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เออคันเจ้าอยากถือรางวัลที่หนึ่งกราบปู่แล้วเจ้าก็พุ่นเด้อขึ้นไป หาพระประธานไงผู้ไหนมานุ่งเฮืองยังเหลี่ยมเบิ่งดูกันดอก
ครับ
ถือแล้วผมจะมาถวายล้านหนึ่งดอกเพิ่นว่าเอวสาธุฉันดอกว่าปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการเด้อฉันดอกขอให้เป็นเศรษฐีในมื้อนี้เป็นเศรษฐีในเวลานี้เป็นเศรษฐีตลอดกาลก็เลยว่าไปตาม ที่ ว่าไปนั่นแหละ
ครับ
ก็เป็นจังบุญเขาเจ้าดีคนก็นั่งกันหลายมื้อนี้
ค่ะ
อ่า คนก็มาอยู่วันแรกเขาเจ้าเข้ามาเขาเจ้าก็ซากันอยู่ว่าโอ้ยเขาเจ้าถือสิบแปดล้านถือบ่ได้ใส่บุว่าซั่นว่า
ค่ะ
ก็ฮู้จักอยู่แต่หั้งบ่ปาก
ค่ะ โอ้แห่งว่าพ่อเพิ่นนี่
เออเพิ่นว่าเพิ่นไปกราบเพิ่นว่า
พอเพิ่นมาอัน
ฮะ
อันหาพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ได้บอกเพิ่นไปขอพรกับพระใหญ่
ยัง แม่น
อืม ค่ะ
นั่นแหละ เขาเจ้าก็นั่งมานี่แหละมาหลายอยู่แต่ว่าผู้ผู้ถือกันบ่ได้มาดอก
โอ้ผู้ถือ
เออแต่ผู้ถือแล้วฮู้จักเราอยู่
ค่ะ
ผู้ถือบ่ทันได้มาแต่ฮู้จักเราอยู่ก็ฮู้จักว่าเราถืออยู่
เพิ่น
ฮู้จักตั้งแต่ก่อนนั้นน่ะ
บ่ได้ เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาหาพระอาจารย์บ่ครับผู้เพิ่นถูกแหม
บ่บ่บ่ได้ติดต่อมาดอก
โอ้
แต่ว่าอีกชุดหนึงเขามาชุดหนึงเขามาแต่ว่าชุดนี้เพิ่นก็มาถวายเทียนพรรษากับอาบน้ำฝนเพิ่นมาบอกสู่ฟังว่ามีผู้ถือเลขเพิ่นว่าเพิ่นไปกราบพระใหญ่อยู่ไสบุว่าซั่นว่า
ครับ อืม
เพิ่นอธิษฐานอยู่วัดใดบุว่าซั่นว่า
ค่ะ
โอ้
เออเพิ่นถือสิบแปดล้านตัวเออ
ได้ รางวัลแล้วเพิ่นก็สิไปหาพระอาจารย์ดอก <laughs>
เออ
โอ้เป็นตาสอน
บ่บ่ได้ขึ้น
อ่อน
ดอกเพราะว่าสลากสลากพลัดเพิ่นโอนเขาแล้วตอนนี้สิบแปดล้าน
ค่ะ
แล้ว
ข่าวอยู่ว่าถึงน้ำกองฉลากพาดค่ะพระอาจารย์ โอ้ถูกลอตเตอรี่
เอออยู่กองสลาก
ค่ะ เห็น
เออ
ว่าเบิ่ง
นั่นแหละมันเป็น
ค่ะพระอาจารย์แล้วเห็นพระพุทธรูปสามองค์ เอ้าคือของอันวัดถ้ำลำไยของพระอาจารย์สายเขมรนะคะหนูก็เลยโทรสอบถามพระอาจารย์นี่แหละค่ะ
เห็นเห็นป้ายบ่ปานใดดอกครับอันพระพุทธรูป
เสียง คือจังภาพเพิ่นออกไปนั่น
ชัดเจนเลย
เออ <laughs> มีแต่ละบ่มีหลังคามีแต่พระนั่งอยู่เนาะ
แม่น
แม่นค่ะ โอ้
อ๋อ
จังบุญ
อะไรมันสิเกิดก็เกิดบัดนี้
ค่ะเนาะ
เอออานิสงส์ที่เกิดก็เกิดนะอันจังไรก็ค่อยว่าใหม่บุญเฮามันบ่คือกันปู่ก็บอกอยู่เด้
ค่ะ ค่ะ
บุญน่ะบุญของคนมันเกิดบ่พร้อมกันปู่ว่าอยู่ถือก็ถือบ่พร้อมกันเด้อปู่เคยลงคลิปทุกคลิปผู้ใดก็ช่างแต่ว่ามันสิมีผู้ถืออยู่ปู่ว่าปู่เคยการันตีเด้รางวัลที่หนึ่งมันต้องอยู่นี่ปู่ปู่บอกอะเด้
ครับ
ค่ะ
เออคือการันตีว่ารางวัลที่หนึ่งจังได๋ก็ตกอยู่นี่ก็ก็คิดไว้แล้วในใจก็จั่นก็บ่ฮู้คันว่าคันว่าล่วงหน้าก็บ่แม่นก็จนว่าได้ว่าไอ้เอารถไถมาดันดินดันดินไว้ดันหนทางดันถนนหนทางแจกของนั้นของนี้ไว้แล้วก็ไปจังซั่นนะ
ครับผม
มันก็คือในตามภาพอ่า โอ้ยแต่ถูกยาซ่องได้เหมือนว่า นะเขาเจ้าได้มาจากไหนก็เอาไปเป็นแนวทางให้เพิ่นเด้อ
ครับผมครับครับ
อ่าเพราะปู่ก็ตีเพิ่นเพิ่นไปปู่ก็ให้อยู่ปู่ปู่ปู่ก็ให้บ่ถือดอก
ค่ะ
ปู่ก็ให้ห้าศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
เออเอาใส่ดุลพินิจเบิ่งกันสิว่าไปตรงหลายปู่ก็เอาคือว่าน่ะปู่ก็ตื่นคือกัน
ครับผม
ค่ะโอ้
เบิ่งว่า
สมพรเพิ่น
ซำนี้ก็ยังตื่นอยู่เด้
เนาะ เนาะเพิ่นอยากเฮ็ดหลังคาให้พระใหญ่เนาะค่ะเนาะ
เออ
ได้ถือของเพิ่นอีหลี
เพิ่นเพิ่นบ่ได้
เออนั่นล่ะเพิ่นอธิษฐาน
รับพระอาจารย์บ้านนี่เพิ่นบ่ได้ตากแดดแล้วล่ะ
นั่นล่ะ เออนั่นนี่
เพิ่นได้อยู่ห่ม
อาจารย์ก็เคยบอกว่าปู่เคยบอกว่าให้พากันเจริญให้พากันเจริญศีลเจริญธรรมเด้อจากหมู่แจ้งแต่ใส
ครับ
คันมีแต่อยากได้หลายมันก็บ่ได้ปู่ว่าเออคันโลภหลายมันก็เบิดคือเก่า
ค่ะ
เออคันซื้อแล้วมากินบุญสุนทานมันบ่เป็นทานผู้ใดดอกมันทานเจ้าของพอคุณศีลคุณธรรมนำรับตัวรักษาปู่ก็เคยบอกอยู่มาอยู่ผู้ใดมาถ่ายคลิปปู่ก็บอกคือกัน
ค่ะ
แต่พากันเจริญศีลเจริญธรรมเด้อเกิดมาตั้งใจเฮ็ดดีมันได้ไปสิว่าชั่วก็สร้างก็คือดีในใจเจ้าของก็พอแล้ว คือ จังปู่มาอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อ่า ก็บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่นี่ดอกก็บ่คิดว่าอานิสงส์เพิ่นสิเกิดอานิสงส์ปู่สิเกิดปู่ก็บ่รู้จัก
ครับ
กันตามภาพปู่ก็ว่า ปู่นักเห็นปู่ก็เลยมาอยู่นี่ปู่ก็เลยมาอยู่ซื่อมาอยู่นี่อยู่ไปหั่นล่ะอืมอยู่ไปตามสร้างฮอดมื้อมื้อใดก็สร้างมัน
ค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าบารมีไผมันเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ ต่อไป บ่รู้จักอันบารมีบ่รู้จักดอกเอาแต่ผู้ซื่อสัตย์เท่านั้น <laughs> ผู้เฮ็ดจริง ผู้เฮ็ดจริงทำจริงซะเอาเว้าซื่อๆคันผู้ใดตั้งใจมั่นศีลธรรมให้เจ้า ศีลธรรมให้เจ้ามั่นคงธรรมให้เจ้าจื่อจื่อแล้วให้เจ้าจำจำแล้วให้เจ้าเขียนเขียนแล้วให้เจ้าอ่านอ่านแล้วเจ้าจงไปบอกคนเด้อคุณศีลคุณธรรมอ่า ขอให้พากันเจริญศีลเจริญธรรมปู่ก็เคยบอกอยู่ตลอดความทุกข์อยู่ในหูปู่ว่าความลำบากมันอยู่ปากกิเลสมันเกิดอยู่ ตา
ค่ะ
กิเลสเกิดอยู่ตาสิ่งปรุงแต่งมันอยู่นี่บัดอยู่ในหูดังมันหอม
อืม
มันเป็นจังซั่น
ค่ะ
ปู่ก็เคยบอกอยู่ตลอด คืออันนี้อยู่ในที่ปู่วิปัสสนาปู่ดอกปู่นั่งกรรมฐานในของปู่กับเบิ่งในร่างกายอาการสามสิบสองที่เพิ่นตัดไว้ก็แม่นอีหลีแม่นคือเพิ่นว่าเบิดทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
อ่า ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
ถือหน่อยถือหลายก็บ่ว่าผู้ใดก็ได้ถ้าบ่ถือยกมือนำปู่ปู่ก็เคยบอกอยู่แต่ว่าปู่ให้ยามใดมันก็ถือแต่เลขปู่ว่านะมันก็บ่มีหยังมาเฮ็ด
ครับ
ค่ะ
อ่า บัดนี้การนี่ล่ะคือบุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่เพิ่นมาฮอดแล้วนับตั้งแต่ ต่อไปนี่ค่อยตะเบิ่งกันไป
ค่ะ
ผู้ใดมีความมั่นใจปู่ก็สิพุ่งผู้ ใด ซื่อสัตย์มีความมั่นใจก็ซื่อสัตย์ทุกคนคันมีความมั่นใจผู้ปู่ก็สิพุ่งไปคือกันปู่ก็สิพุ่งให้คือเพิ่นคือกันนะ
ค่ะ
เอาตรงๆนี่ ค่อยพุ่งค่อยคลานไปเด้อค่อยคืบค่อยคลานไปลูกเต้าลูกหลานไปกับลูกศิษย์ลูกหาลูกช้างลูกม้าค่อยคืบค่อยคลานไป
ครับ
ค่ะ
เออสาธุเอาท้ายคลิปนี้ก็ให้พากัน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อแต่ละช่องช่องสบาช่องเบ้ากุ้งอ่าเบ้าช่องไหนเนี่ย
สองค่ะ
อ่า มีจักช่องเออนั่นล่ะเบ้ากุ้งกับสบา
ครับผม
ช่อง เอฟ ซี ทั้งช่องก็ค่อย ติดตามไปอย่าเลื่อนอย่าผ่านอย่าข้ามอย่ากายการข้ามกายมันสิบ่เห็นเออมันมีช็อตเด็ดๆช็อตดีๆช็อตที่มั่นใจปู่ก็ตัดสินใจให้ไปได้
ค่ะ
ไม่
นะ
อ่ะ
เออ
สี่
ปู่เคยบอกอยู่
นี่ซ้ำซ้ำซ่องวัดถ้ำลำไยเลยเด้พระอาจารย์ สี่ช่องหลักๆนี่
เออเอาสาธุ
<laughs>
สาธุสาธุ
ค่ะสาธุ
เอาให้พากันรักษาเนื้อรักษาตัวขอให้สร้างบุญสร้างบารมี พร้อมๆกันแล้วเราจะเป็นเศรษฐีไปพร้อมกันขอให้สุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่หนึ่งสิงหาคมให้ถูกทั่วหน้าทั่วตาเด้อเอามาป่วยไปเป็นแค่แนวทางถือบ่ถือเขาค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะ
สาธุ
สาธุเจริญพรเจริญพร
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เฮาฟังพระอาจารย์เว้าแล้วนะคะก็ขอแสดงความยินดีนำคุณพ่อเพิ่นนะคะบ้านใกล้เคียงนะคะของวัดถ้ำลำไยนะคะของพระอาจารย์สายเขมรนะคะ ก็ยินดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโศกหมานค่ะค่ะแตกสิบสองล้านนะคะเนาะแล้วก็คุณพ่อเพิ่นนะคะได้บนไว้นะคะคือจังพระอาจารย์ว่านะคะสิถวายนะคะสร้างศาลานะคะให้พระใหญ่นะคะ จำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะคะตามที่ฉบาได้เบิ่งข่าวนะคะติดตามข่าวมาเนาะพี่น้องโอ้ยยินดีนำเพิ่นคักหลายนะคะเนาะเอาจังใดเฮาก็จังติดตามแนวทางตัวเลขของพระอาจารย์ต่อนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ